เอาละวันนี้ไปดูที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนนะจ๊ะทำเนียบรัฐบาลวันนี้นายกพี่หนูอนุทินอ้าวก็คนข้างบ้านฉันเด้อ
ซอยเดียวกัน
ข้างบ้านซอยเดียวกันคนซอยเดียวกันอะไรแต่ผูกพันก็มีสุชาติมาด้วย <laughs> ฉันชอบมากเลยว่ะ
เออ
ฉันว่าเสาร์อาทิตย์นี้ฉันจะเดินเตร่ไปเตร่มา หาผลประโยชน์และเล็มตามรั้วบ้านเขาอ่ะอืม
เออเขาเห็นผ่านประตูหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เออปองปองเข้ามาหน่อยหน่อยปองปอง เพื่อนกันเนี่ยปองปองเข้ามาหน่อยฉันจะรีบวิ่งไปเลย
เออบอกนี่
มายืนรอตั้งแต่เช้าแล้ว
คนละครึ่งยังไม่ได้เลย
<laughs> นายกพี่หนูช่วยโหลดที <laughs> ช่วยโหลดให้ที วันนี้คุณอนุทินนะคะไปถึงตึกไทยคู่ฟ้าเน่เห็นไหมสวมเสื้อใส่ตามสีวันเหมือนฉันเลยสวมชุดผ้าไทยสีชมพูเพื่อประกอบพิธีทำบุญเสริมสิริมงคลเป็นการส่วนตัวไม่ให้สื่อไปถ่ายภาพนะคะและมีรัฐมนตรีจากกระทรวงต่างๆข้าราชการระดับสูงจากกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมด้วยนะคะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันพระก็ได้นิมนต์เจ้าคุณธงชัยหรือสมเด็จธงชัยหรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีแห่งวัดไตรมิตรวิทยาร่วมทำพิธีด้วยนายกถือฤกษ์ เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะคะสักการะองค์นรสิงห์ซึ่งตั้งอยู่ระเบียงชั้นสองตึกไทยคู่ฟ้านะคะอ่ะเรามาดูกันอ่ะเอาเอาเอาบัญชีเราออกก่อนแล้วพระมาเอาบัญชีออกก่อนอ่าท่านเจ้าคุณธงชัยบ้านมาริกาน่ะมีมีมียันธงชัยเยอะมากเลย เยอะจริงๆ ตอนแต่งงานก็ไปขอฤกษ์แต่ท่านเจ้าคุณ แต่งงานก็ไปรับละอ่าไปท่านเออเขาแต่งงานพระราชทานน้ำสังนะอืมแต่พระขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า ตอนลุงตู่อยู่นี่ มีแต่แม่ทัพในกองขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า นายกพี่หนูฉันทำบุญเยอะมากเลยนะตึกเนี้ยอาแล้วนี่ละองค์นรสิงห์แล้วเนี่ยถ้าตอนนายกนายกลุงตู่อยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงหัวเสาใหญ่เนี่ย
อ่า
แล้ววางเอาไว้ตรงนี้เลยวางไว้ตรงลูกกรง วางไว้ตรงลูกกรงเลยถ้าหาภาพเก่าได้นะวางไว้ตรงนี้เลยมุมนี้เลยประจันหน้ากับแบบภัยพยันอันตรายที่เข้ามาสู่หน้าประตูเลยอันนี้จะเอาไว้วางไว้ข้างในพิงพิงไปที่ประตูข้างหลังใช่ไหมคะแล้ววางด้วยสองชั้น
อืม
วางโต๊ะสองชั้นเทินขึ้นไปแล้วก็มีฉัตร อ่ามีฉัตรฉัตรก่อนนั้นเนี่ยเป็นทองอย่างเดียวไม่ได้เขาก็เลยแบบเอาชาติสีแดงมาทาแล้วก็ทองทับอีกทีหนึ่ง อ่าองค์นรสิงห์นะคะองค์นรสิงห์จำลองซึ่งสมัยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยแบบโอ้ ซีชักฉายมากเอาท่านไปไว้ที่ตึกตึกตรงตึกติดตึกนารีอ่ะตึกแสงอาทิตย์อ่ะเออแล้วไปวางไว้เฉยๆนะ
อ๋อ
เออฉันเลยก็งงง วันนี้เนี่ยนะคะนายกถือฤกษ์เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีสักการะองค์นรสิงห์นี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเนี่ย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 เห็นป่ะตอนตอนสมัยลุงตู่อยู่เนี่ย
อืม
วางอย่างนี้ เออวางอย่างนี้ฉันจำได้
เป็น ด่านหน้าเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
เออ
ประจันหน้าที่หน้าประตูเลยมุมเดียวองศาเดียวกับที่ประตูหนึ่งเลยเออ
ประจันหน้าเลย เออ
ฉันจำได้ เอาละทีนี้เนี่ยนะคะสำหรับรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูงที่ร่วมกันทำบุญกับนายกวันนี้คือนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ปรึกษานายกคุณอัศสิทธิ์สัมพันธ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีความสุขที่สุดในเวลานี้นายพรพจน์เป็นพาดอธิบดีกรมที่ดินอันนี้ก็สุขที่สุด ชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองนะคะมหาดไทยมาเพียบเลยค่ะวันนี้นี่แหละค่ะก่อนที่นายกจะเป็นประธานการประชุมครม.เวลา สิบนาฬิกาที่ตึกบัญชาการหนึ่งวันนี้นี่สีชมพูสวยไหม ฉันชอบมากนายกพี่หนูอะ นายกพี่หนูเอาอะไรกลับมาเลยไหมชุดพระราชทานแขนสั้น
อืม
แบบสมัยพลเอกเปรมใช่เราเห็นชุดแบบนี้พลเอกเปรมจะมีแขนสั้นแล้วถ้ากลางคืนก็แขนยาวนะ
อันนี้เรา พลเอกเปรมใช่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภรรยานายกพี่หนูนะนายกก็จะวันนี้จะมีประชุมครม.วาระที่น่าจับตาคือปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ที่มีมติในที่ประชุมนัดแรกคือเมื่อวานนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวดูนายกพี่หนูไปก่อนนะ สำหรับวันนี้คุณอนุทินนะคะเปิดเผยก่อนการประชุมครม.ที่บอกว่าเป็นวันนี้ทำบุญอะไรก็บอกว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าพระยารามราคบเจ้าของบ้านนรสิงห์ซึ่งเป็นที่ตั้งของทำเนียบในปัจจุบันไปฟังท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปไหนโพส
นายกสายมูอะค่ะเขาเขา
ไม่มูวันนี้ ไม่ไม่วันนี้วันนี้มัน
สมเด็จ
เป็นวันครบอสัญกรรมของ ท่านเจ้าพระยารามราคบ ผู้ที่สร้าง
แล้วท่านได้อวยพรอะไรบ้างไหมคะ
บ้านนรสิงห์ ไม่ใช่ทำบุญทำบุญ
สมเด็จให้พรอะไรรัฐบาล
เจอท่านประจำอยู่แล้วไปกราบท่านที่วัดไตรมิตรประจำอยู่แล้ว
นี่อยู่ยาวไหมฮะ
อ้าว ตามประเพณี
มาฟังคำตอบกันนะคะคืออาจจะได้ยินไม่ชัดนะพี่ปองย้ำอีกทีนึงเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าพระยารามราคบเจ้าของบ้านนรสิงห์ซึ่งเป็นที่ตั้งของทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบันนักข่าวก็ถามว่า สมเด็จธงชัยเนี่ยให้พรอะไร นายกตอบพร้อมยิ้มว่าเจอกันทุกวันครับไปกราบท่านที่วัดทุกวันอยู่แล้วครับส่วนที่ถูกถามว่าการทำบุญแค่นี้เป็นเพราะว่าอยากอยู่ยาวในตำแหน่งนายกใช่ไหมซึ่งอันนี้น้องคะนักข่าวที่ไหนถามก็ไม่ทราบ ไม่ทราบ แต่ ให้ถามครั้งสุดท้ายเนาะตลอดชีวิตกันเป็นนักข่าวห้ามถามคำถามนี้อีกแล้วนะการทำบุญ มันไม่ใช่คือการทำบุญทุกคนเนี่ยแน่นอนแหละทำบุญน่ะหนึ่ง สะเดาะเคราะห์ ขอความเป็นสิริมงคล
อ่า
อธิษฐาน มาเราอยากได้นู่นอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติทำไมไม่ถามท่านนายกครับ เรื่องสแกมเมอร์เอายังไง
อ่า
ชายแดนเจ็ดจังหวัดเอายังไง มันไม่ดีกว่าเลยไปถามว่าวันนี้ทำบุญเพื่ออยากอยู่ยาวใช่หรือไม่ทุกคนอยากอยู่ยาวหมดมีใครอยากอยู่สั้น
มีใครเขา ทำบุญบอกเปล่าครับผมต้องการจะอยู่วันนี้วันเดียว
เออเหมือนพวกแกเนี่ยเป็นพวกเธอน้องๆเนี่ยเป็นนักเป็นเป็นนักข่าวเนี่ยน้องๆไปทำบุญน้องๆอธิษฐานยังไงเหมือน
ขอให้โดนไล่ออก
เออ เวลาเวลาไปทำบุญเนี่ยไปทำบุญน้องอธิษฐานไงขอพระช่วยผมด้วยนะครับขอขออย่าผมอย่าถูกตัดไปถูกจิ้มออกขอให้ผมมีขอให้ผมมีความสุขความเจริญก้าวหน้าทุกคนก็ต้องหวังความก้าวหน้าซึ่งพระวันวันท่านก็เจอเนี่ยสมภารกลางมั่งใครต่อใครมั่งมาขอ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 อย่างเดียวเลยเอาดอกไม้มาบางทีดอกไม้เวียนกันด้วยนะขออย่างเดียวเลย
อ่าอ่า อ่า บอกว่าหยอดตู้ยี่สิบบาทขอขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่คำถามเลยควรจะเป็นคำถามที่มันเป็นสาธารณะ
อ่า
นายกใครจะไปตอบว่าป่าผมอยากอยู่สั้นผมจะทำบุญบ้านายกเลยบอกว่าไม่เกี่ยวกันครับเป็นการทำบุญตามประเพณีทำเนียบครับเห็นไหมล่ะทีนี้วันนี้นะคะเอ่อเขาก็มีการจัดงานต่างๆนานาคุณอนุทินก็ร่วมลอยกระทงจิ๋วเป็นสัญลักษณ์ประชาสัมพันธ์วันลอยกระทงนะคะแล้วก็บอกนักข่าวว่าเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่ของนะก็หยอกล้อกันไปจ้า ไปไหนตอนนี้ต้องเป่าแซกแล้วตลอดเวลาเลยอืม เอ่อถ้าเดือนหน้าเนี่ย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 ใส่ใส่ใส่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้คุมอย่างเงี้ยจะหยิบจะจับอะไรก็ไม่สะดวก
อืม
สวยก็ไม่สวย จะยื่นมือไปหยิบอะไรก็ไม่สะดวกน้องเอ้ยอืม